เมื่อวันศุกร์เราขึ้นบทที่เจ็ดไปแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไล่ทำแบบฝึกหัดนะครับ เพราะว่าวันพุธจะต้องขึ้น บทแปดแล้วนะครับ ไล่แบบเร็วๆนะครับ บทเจ็ดเนี่ยมันขึ้นกฎข้อที่สองแล้วนะครับ กฎข้อที่หนึ่งเนี่ยว่าด้วยเรื่องของสมดุล พลังงานนะครับ พลังงาน ไม่หายไปไหนนะครับ มีแต่เปลี่ยนรูปหรือว่าเคลื่อนเคลื่อนที่นะครับ เอ่อส่วนแต่ว่ากฎข้อที่หนึ่งเนี่ยมันไม่สมบูรณ์เพราะว่ามันไม่ได้พูดเรื่อง ทิศทางนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเราเอาแก้วน้ำอุณหภูมิห้องมาวางในห้อง มันก็จะไม่ร้อนขึ้นเป็น ไม่ร้อนขึ้นจนเดือดด้วยตัวเองนะครับ คือถ้าเป็นสมดุลพลังงานกฎข้อที่หนึ่งมันก็บอกแค่ว่า น้ำอุณหภูมิห้องจะ มีอุณหภูมิสูงถึงอุณหภูมิจุดเดือดต้องใช้พลังงานเท่าไหร่กฎข้อที่หนึ่งมันบอกแค่นั้นนะครับ แต่มันจะบอกไม่ได้ว่า แล้วความร้อนมันไหลจากอุณหภูมิห้องเข้าหาแก้วน้ำจนกระทั่งร้อนขึ้นเป็น ร้อยองศาได้หรือไม่ อันนี้ ต้องเอากฎข้อที่สองมาช่วยนะครับ แต่ ว่า ก่อนที่จะวิเคราะห์แบบนั้นได้เนี่ยเราต้องรู้จักคุณสมบัติตัวหนึ่งที่เรียกว่า entropy นะครับ แต่ว่าจะรู้จัก entropy ได้ก็ต้องผ่านวัฏจักรคาโนไปก่อน เพราะว่ามันเอาวัฏจักรคาโนไปเป็นตัว สร้างความรู้เรื่อง entropy ขึ้นมานะครับ ทีนี้บทที่เจ็ดเนี่ยก็จะว่าด้วยเรื่องวัฏจักรคาโนเป็นหลักเลยนะครับ ไล่ตั้งแต่ กฎข้อที่สองภาคทฤษฎีไปจนถึงวัฏจักรคาโนซึ่งเป็นกฎข้อที่สองในเชิงปฏิบัตินะครับ เมื่อวันศุกร์ก็ไล่เนื้อหาไปว่าถ้าคุณจะรู้ จากวัฏจักรคาโนได้เนี่ยคุณก็ต้องไล่ความรู้ตาม ตาม step เหล่านี้นะครับ ต้องรู้จักเครื่องยนต์ความร้อนเครื่องทำความเย็น แล้วก็ไปเข้าใจ ข้อความของเคลวินแพลงก์กับข้อความของคลอเซียสก่อน จากนั้นก็ไปรู้จักว่า thermal reservoir หรือว่าแหล่งความร้อนคืออะไรนะครับ ไปรู้จักกระบวนการย้อนกลับได้คืออะไรนะครับ แล้วก็ปัจจัยที่ทำให้กระบวนการย้อนกลับไม่ได้คืออะไรบ้าง แล้วถึงเอาทั้งหมดนี้ไปศึกษาว่าวัฏจักรคาโนคืออะไรนะครับ เเราก็ไล่ไปทีละตัวนะ ตัวเครื่องยนต์ความร้อนเนี่ยมันมีหน้าที่เปลี่ยนความร้อนให้เป็นงานนะครับ อันนี้คือทิศทางหลักของวิชาเทอร์โมใช่ไหมเปลี่ยนความร้อนให้เป็นงาน แล้วก็มันมีนิยามอยู่สามข้ออะไรก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็ไปดูเอานะครับ เอ่อ นะนิยามสามข้อ หนึ่งคือต้องเป็นวัฏจักรนะครับสองคือ สองคือต้องมีสารทำงานนะครับสามคือ เอ่อมันมีหน้าที่รับความร้อนจากแหล่งความร้อนอุณหภูมิสูงนะครับ คายความร้อนส่วนหนึ่งไปยังแหล่งความร้อนอุณหภูมิต่ำแล้วก็ให้งานสุทธิออกมาเป็นบวกก็จะได้เอาไปใช้งานได้ครับ ประสิทธิภาพก็นิยามในรูป output ส่วน input นะครับสิ่งที่อยากได้หารด้วยสิ่งที่ต้องใส่เข้าไป ในรูปนี้สิ่งที่เราอยากได้ก็คืองานใช่ไหมสิ่งที่เราต้องใส่เข้าไปก็คือเชื้อเพลิงหรือว่าความร้อนที่ต้องใส่ให้เครื่องยนต์ความร้อนเพราะฉะนั้นเอาตัวนี้ตั้งหารด้วยตัวนี้ก็จะเป็นประสิทธิภาพนะครับ แต่ทีนี้ตัวงานสุทธิเนี่ยถ้าดูตามสมดุลพลังงานเนี่ยเราก็จะเห็นว่าตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ คิว เอช ลบ คิว แอล ใช่ไหม ดูตามพลังงานเข้าเท่ากับพลังงานออกสองตัวอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ต้องเท่ากับ ตัวนี้ลบด้วย อีกส่วนหนึ่งนะครับ นะเราก็เลยเขียนสมการออกมารูปแบบนี้ได้ ครับ เสร็จปุ๊บเราก็ไปรู้จักเครื่องทำความเย็นนะครับเครื่องทำความเย็นเนี่ยมีหน้าที่เอางานไปเคลื่อนย้ายความร้อน จากที่ที่อุณหภูมิต่ำไปยังที่ที่อุณหภูมิสูงนะครับ เวลาเราวาดมันก็จะเป็นรูปแบบนี้เนาะเอาความร้อนจากที่อุณหภูมิต่ำไปทิ้งที่อุณหภูมิสูง โดยที่เราต้องใส่งานเข้ามา ไม่อย่างนั้นความร้อนมันก็จะไม่ไหลจากที่เย็นไปยังที่ร้อนนะครับ นิยามก็มีสามข้อเหมือนกันนะเป็นวัฏจักรมีสารทำงานนะครับ แล้วนิยามข้อที่สามก็คือ ถ่ายเทความร้อนจากที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่าไปยังที่ที่อุณหภูมิ สูงกว่าโดยต้องมีการใส่งานเข้าไปนะครับ วิธีบอกประสิทธิภาพของเครื่องทำความเย็นก็บอกด้วยค่า ซี โอ พี นะครับ นิยามมันก็เหมือนประสิทธิภาพนั่นแหละแต่เขาเลี่ยงไปใช้ คำว่า ซี โอ พี หรือว่า coefficient of performance เพราะว่าค่ามันสูงกว่าหนึ่งนะครับค่ามันสูงกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอ่อ สิ่งที่เราอยากได้ก็คือความเย็นใช่ไหมคือต้องการดึง คิว แอล ออกไปได้เยอะๆนะครับส่วน สิ่งที่ต้องลงทุนก็คืองานที่ต้องใส่คอมเพรสเซอร์นะครับ นั้นก็จับตั้งแบบนี้ก็เป็นค่า ซี โอ พี ทีนี้ จากสมดุลพลังงานเราก็รู้ว่างานน่ะ มันก็จะมีขนาดเท่ากับตัวนี้ลบตัวนี้นะครับจากสมดุลพลังงาน เพราะฉะนั้นก็ เราก็เลยเขียนค่า ซี โอ พี ได้เป็นรูปนี้นะครับ โอเคนะเราพูดเรื่องตันความเย็นเรื่องประสิทธิภาพในรูป ซี โอ พี อี อาร์ กิโลวัตต์ต่อตันไปแล้วนะครับอันนั้นเดี๋ยวไปดูรายละเอียดเอา เสร็จปุ๊บก็มา กฎข้อที่สองนะในในทางทฤษฎีมันจะนิยามอยู่สองรูปแบบนะครับเป็นรูปแบบ เอ่อ Kelvin Planck Statement นะครับเป็นข้อความของ Kelvin Planck Kelvin Planck บอกว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างเครื่องยนต์ความร้อนที่รับความร้อนจากแหล่งความร้อนเพียงแหล่งเดียวแล้วก็ให้งานสุทธิออกมาเป็นบวกนะครับ ก็คือรูปนี้เป็นไปไม่ได้คือจะไม่มี คิว แอล เนี่ยไม่ได้นะครับ เอ่อ ทำไมไม่รู้ครับแต่ว่าธรรมชาติเป็นแบบนี้แล้วเขาก็ตั้งข้อสังเกตกับธรรมชาติไว้แบบนี้นะครับ แล้วมันยังไม่มีใครแย้งข้อความนี้ได้นะครับก็ เลยยังคงเป็นทฤษฎีอยู่ทุกวันนี้ นิยามกฎข้อที่สองในรูปทฤษฎีใน อีกข้อความหนึ่งคือข้อความของคลอเซียสนะครับ อันนี้ก็เป็นนิยามในทางตรงกันข้ามเมื่อกี้เราเมื่อกี้ Kelvin Planck statement เนี่ย มันเป็นนิยามกฎข้อที่สองในรูปของเครื่องยนต์ความร้อนนะครับ ส่วน Clausius statement เนี่ยจะเป็นการนิยามกฎข้อที่สองในรูปของเครื่องทำความเย็นนะครับคือ เอาคำพูดมาแปลเป็นรูปภาพก็ได้แบบนี้นะคำพูดเขาพูดว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างเครื่องทำความเย็น ที่จะถ่ายเทความร้อนจากที่ที่อุณหภูมิต่ำกว่าไปยังที่ที่มีอุณหภูมิสูงกว่าโดยไม่ไม่ต้องใส่งานครับเขาก็บอกแบบนั้น โอเคนะซึ่งมันก็แง่ใช่ไหมอันนี้ใครๆก็รู้ใช่ป่ะความร้อนไม่ถ่ายเทจากที่เย็นไปที่ร้อนแน่ๆ นะครับ อันนี้ก็เป็นข้อความของคลอเซียส เอ่อ อ่าพอเรารู้จักสองตัวนี้เสร็จปุ๊บก็ยังเหลืออีกสามตัวที่ต้องไปรู้จักใช่ไหม ต้องรู้จัก thermal reservoir นะครับแหล่งความร้อนนิยามก็คือ เอ่อ แหล่งความร้อนคือแหล่งความร้อนที่ให้หรือรับความร้อนได้ไม่จำกัดโดยที่อุณหภูมิของตัวตัวเองไม่เปลี่ยนนะครับ ซึ่งในความเป็นจริงมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะครับมันจะมีอะไรที่มันสามารถให้หรือรับความร้อนได้โดยที่ตัวเองยังคงมีอุณหภูมิคงที่นะมันไม่มีอยู่แล้ว แต่ว่าในทางทฤษฎีเรากำหนดมันขึ้นมาเพื่อ ให้เราศึกษาปรากฏการณ์ในธรรมชาติได้ง่ายนะครับ อีกการหนึ่งเป็น reversible process ก็เป็นกระบวนการย้อน <coughs> เป็นกระบวนการย้อนกลับได้ครับ วิธีจะดูว่ากระบวนการไหนเป็นกระบวนการย้อนกลับได้หรือไม่เนี่ย ก็ ให้ ลองย้อนกลับดูนะครับ ถ้าเกิดกระบวนการนั้นลองย้อนกลับดูแล้วเนี่ยมันกลับไปมันกลับไปที่ สภาวะเริ่มต้นแล้ว สิ่งแวดล้อมเหมือนเดิม ระบบเหมือนเดิมเนี่ย ก็ ถือว่ากระบวนการนั้นย้อนกลับได้นะครับ ซึ่งก็อีกเหมือนกันกระบวนการประเภทย้อนกลับได้เนี่ยมีแต่ทางทฤษฎีนะครับทางปฏิบัติไม่มีครับ แล้วก็มีปัจจัยสี่ตัวที่ทำให้กระบวนการย้อนกลับไม่ได้นะครับมันจะมีแรงเสียดทานมีการขยายตัวแบบไม่มีการยึดเหนี่ยวนะครับการผสมกันของสารสองชนิดพวกนี้ย้อนกลับไม่ได้หมดเลยครับและอันที่สี่ก็คือกระบวนการถ่ายเทความร้อนนะครับ ซึ่ง อันนี้ถ้าเกิดสรุปจริงๆก็คือว่ากระบวนการถ่ายกระบวนการถ่ายเทความร้อนทุกกระบวนการในโลกนี้มันย้อนกลับไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตอนที่เราศึกษาวัฏจักรคาโนเนี่ย เราจะต้อง สมมุติว่ามันมีสิ่งที่เรียกว่า กระบวนการถ่ายเทความร้อนที่ย้อนกลับได้นะครับไม่อย่างนั้นมันก็ มันก็จะ นิยามวัฏจักรคาโนขึ้นมาไม่ได้นะครับ